ข้อมูลชุดหนึ่งนะครับเรียงจากน้อยไปมากดังนี้ ก็ตามนี้นะครับ หมายความว่าข้อมูลนี้โจทย์เรียงมาให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปเรียงใหม่นะครับ เขาบอกว่าพิสัยให้มาด้วยสิบสี่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับหนึ่งร้อยหก ให้หา มัธยฐาน อ้าวอันดับแรก เราก็ ใช้พิสัยเนาะ พิสัยก็คือ ค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดใช่ไหมฮะเราก็จะได้ค่าอะไรออกมา ได้ b นะครับ อ้าวได้ยังไงได้แบบนี้ครับ เราบอกว่าพิสัย แทนเป็น r แล้วกันนะครับ คือมากสุดลบน้อยสุด พิสัยโจทย์ให้มาคือสิบสี่มากสุดก็ b นะฮะจากภาพเนาะ ลบน้อยสุดเก้าสิบแปดเราจัดรูปใหม่จะได้ b ก็คือ สิบสี่บวกเก้าสิบแปดนะครับเพราะฉะนั้น b ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสอง ว้าย หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ เนี่ย พอได้ b เสร็จปั๊บอ้าวก็แทน b ลงไป นี่ แค่นี้เลยนะครับเสร็จแล้ว เราต้องการหา มัธยฐานมัธยฐานบอกว่ามันคือค่าที่อยู่ตรงกลางเมื่อเรียงข้อมูลเสร็จแล้ว จากข้อมูลนี้มีเก้าตัวตัวที่อยู่ตรงกลางคือตัวที่ห้าซึ่งมันก็คือตัวอะไรครับ มันก็คือ A หมายความว่าการที่เราจะรู้จากว่ามัธยฐานเป็นเท่าไหร่เราต้องไปหาค่า ตัว A ออกมา นี่ แล้วจะหา A จากตัวไหนล่ะครับโจทย์บอกมาว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือหนึ่งร้อย หกเราก็จะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตในการหา A อ้าวหายังไงไปต่อครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราบอกว่ามันคือ x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วนด้วย n อันนี้คือสูตรแต่ความหมายของมันก็คือเอาข้อมูลทุกตัวมารวมกัน รวมก็คือใช้เครื่องหมายบวกนะครับ เอาบวกกันทุกตัวว่างั้นเถอะแล้วก็เอาไปหารจำนวน ข้อมูล จำนวนข้อมูลก็นับดูว่ามีกี่ตัวก็นับแล้วเมื่อกี้นี้เนาะ มีเก้าตัวใช่ไหมครับ เราก็หารทั้งหมดนี้ด้วย เก้าเสร็จแล้วทำไงครับ เสร็จแล้วเราก็บวกเลขครับ อ่ะ x bar โจทย์ให้มาคือหนึ่งร้อยหกเนาะเราก็แทน x bar ด้วยหนึ่งร้อยหกแล้วกัน เท่ากับ อ้าวรวมเลขครับทีนี้ ความยากอยู่ตรงนี้ครับ บวกเลขถูกหรือเปล่า <laughs> เอาบวกเข้าไปฮะเราก็จะหาตัวที่มันบวกกันแล้วได้ง่ายเนาะ อย่างเช่นเอาหนึ่งร้อยเก้ากับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรวมกันกลายเป็น สองร้อยยี่สิบ อ่ะไม่เอาดีกว่านะเอาตัวใหม่เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาหนึ่งร้อยหนึ่งดีกว่ากับหนึ่งร้อยเก้าเป็น สองร้อยสิบ หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยสิบก็เป็นสองร้อยสิบ เก้าสิบแปด กับหนึ่งร้อยสิบสองรวมกันก็เป็นสองร้อยสิบ อ้าวเหลือตัวเลขอีกสองตัวคือหนึ่งร้อยสี่กับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับรวมกันเป็นสองร้อย สิบห้าอ่า สามตัวนี้ บวกกันก็เปรียบเสมือนกับการคูณสามนะฮะ มันก็จะได้อะไรครับหกร้อยสามสิบไหม อ่าบวกกันหกร้อยสามสิบบวกสองร้อยสิบห้าเพราะฉะนั้น ข้อมูลที่เป็นตัวเลขรวมกันมันก็จะได้ ห้า หนึ่งบวกสามได้ สี่ และก็ หกบวกสองได้ แปด นะครับ อ่าต่อไป เราก็จะย้ายเนาะ ย้ายเก้านี่ขึ้นไปคูณนะฮะแต่มันยังเหลือตัว a เนาะอย่าลืมบวก a เข้าไปด้วยนะครับ ปรับจัดรูปใหม่ a ของเรามันก็คือ เอาเก้าขึ้นมาคูณกับหนึ่งร้อยหกกลายเป็น เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า หนึ่ง เก้าอ่าย้ายแปด สี่ ห้าไปลบ ก็จะได้ a ออกมาคือ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้านะครับ ได้ a นี่ตอบได้เลยไหมครับตอบได้เลยเพราะว่ามัธยฐานของเรามันคือค่าที่อยู่ตรงกลางเมื่อเรียงข้อมูลแล้วโจทย์เรียงข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วเมื่อเราได้ a เราก็ตอบได้ทันทีครับว่า มัธยฐานของเรามีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเก้างองูนั่นเองนะครับ เจอข้อแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ